ไม่ถ่ายใช่ไหมคะ ไม่ถ่ายกี่วันถ่ายนะคะ ไม่วันกี่วันถ่าย
วันเขาก็ไม่วัน
วันเว้นวันถ่าย
วันหนึ่ง
โอ
แล้วก็ไป้ถ่ายตอนเย็น ไม่รู้เอาไปไปไหน กินเข้าไปกินเข้าไป
กินเยอะไหมคะ
กินเยอะ
โอ้
กินเข้าไปกินเข้าไปก็รู้ท่า
หนูแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้คือชาดีท็อก เป็นพืชสมุนไพร ตัวนี้ดียังไง หนึ่งก็คือว่าเวลาทานน่ะทานเข้าไปคือให้ทานก่อนนอน ใส่น้ำร้อน ชง เอ่อ แช่ไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ถ้าถ่ายยากเนี่ย หนูแนะนำได้แค่ ห้า นาที ห้า นาทีถึง สิบ นาที แช่ในลักษณะนี้มันจะเป็นผง แล้ว เอ้ย ไม่ใช่สิ มันเป็นซองเนาะ
สอง
ฉีกออกมาเป็นถุงแช่ นะคะ แช่ ห้าถึงสิบ นาที แค่นั้นพอ ยาตัวเนี้ยเขาจะเป็น เอ่อ พืช เป็นสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ยดียังไง ดีคือตรงว่าเขาจะค่อยๆทำปฏิกิริยาให้มีการถ่ายในตอนเช้า
ไม่ทำให้ความเจ็บท้องหมด
ไม่บิดท้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะที่หนูกล้าพูด เพราะหนูกินเอง คนในครอบครัวหนูก็กิน แล้วบางคนกลัวว่าถ้าเกิดใช้ยาพวกดีท็อกพวกเนี้ย มันจะทำให้บิดท้อง สอง ถ่ายบ่อย ไม่ใช่เลย
ยานจะเจ็บท้องกินเข้าไป
ให้ทานคือแช่เนี่ยประมาณ ห้า นาทีถึง สิบ นาที ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ถ่ายเนี่ย มันไม่โอเค รู้ใช่ไหมคะ เพราะถ้าเกิดไม่ถ่ายจะเกิดอะไรขึ้น อยากรู้ไหมคะว่าเพราะมันจะทำอะไร
เวลามันมันกั้นก็คือ
อยากรู้อีกคลิปนะคะทุกคน